สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับเลิฟเดนนในพาที่บูลสงครามนะครับแน่เป็นยังไงฮะมาสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เด็กผีพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะตอนนี้นะครับผมอยู่ในงานที่มีชื่อว่า Red Day and Let's Go Contest นะครับเอาใจแฟนๆของเด็กผีนะฮะที่วันนี้เนี่ยนะครับแมนยูนะฮะจะไปบุกไปเยือนนะฮะของถิ่นเซนอนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้ทีมใดจะคว้าชัยไปนะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าคนที่มาในงานวันนี้ร้อยละร้อยนี่ต้องเชียร์แมนยูแน่นอนนะครับแต่เอางี้ดีกว่านะฮะก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่อัมบินบาร์นะครับที่เรียบทางด่วนเกษตรนวมินนะครับเอกรามัยราบินท่า มาดูกันก่อนเลยเดินเข้างานมาฟาบนะฮะคุณจะเห็นนี่บูธแรกของเรานะครับแมนเชสเตอร์ยูยนเต็กร์สนะฮะจากกรุงศรีนี่มีพิตตี้เดินยืนอยู่สวยๆเต็ไมไปหมดเลยทีเดียวสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้บูธของรีเอออยู่ตรงนี้ละอิ่มเองไม่บางไม่บางขอแทรกตัวเข้าไปมีมีมีอะไรพิเศษไหมฮะตรงนี้ก็ผู้หญิงสวยพิเศษค่ะผู้หญิงสวยพิเศษนะฮะ พิเศษที่ความพิเศษไปยังไงลูกชิ้นเยอะอันนี้เราไม่ได้มาสวยธรรมดานะฮะพิเศษอันนี้เราผ่านการประกวดเข้ามาผ่านการประกวดเข้ามาด้วยรุ่น1รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งฮะวันนี้รุ่น2นะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามข้างในให้ดีว่าใครจะได้มาเป็นรุ่นน้องมีแบบในดวงใจนะรุ่นพี่มีค่ะแต่ว่าต้องเงียบก่อนมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในคือใครได้ที่1ปุ๊บ เชียร์คนนั้นแหละดักเลยดักไปไปโอเคครับผม <sauces> ขอบคุณครับขอบคุณครับแลวตอนนี้นะฮะนี่อยู่กับบูธของรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับแน่นอนนะฮะโอ้โหสีนี่เข้ากับทีมงานในวันนี้นะฮะกับสีแดงนี่ เรสมากๆนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราแนะน้อบูธต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็ไล่กันไปเลยนะพอเข้างานมาปั๊บเมื่อกี้บัตรแมนเชสเตอร์ไปแล้วนะครับบูธของรถจักรยานฮอนด้านะฮะทางนี้มีจุดลงทะเบียนของฮอนด้าด้วยนะครับผมรวมไปทางบูธของ iMusic นะครับนี่แล้วก็อีกหนึ่งบูธนะฮะที่ลงทะเบียนในที่เดียวกันนะครับรื๊นี่บูธของ LV Play พลวนะครับเน่ฮะฟับ รวมไปถึงเดือนหัดมานะตรงนี้เป็นวันยูไนเต็ดนะครับแล้วก็สิงสแควร์ด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราเข้างานไปเนี่ยลงทะเบียนสัว์ปั๊บเขาก็จะมีเหมือนเป็นชิปเป็นบัตรนะฮะแลกเครื่องดื่มได้ต้องนี่เลยนะครับกับสิงนั่นเองนะฮะว่าอยากจะพิมพ์ๆชิลๆก็ดื่มเบียร์ได้นะกับสิงนะครับเรานี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปสนุกข้างในกันเลยเดี๋ยวไปดูว่าคืนนี้เนี่ยระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลใครจะชนะด้วยครับตามเลิฟมาเลยครับ อีกหนึ่งบูธนะครตรงนี้นี่ที่มาของแน่นะครับเขาบอดี้เพนอยู่นะฮะเลือกได้เลยนะครับว่าจะเพ้นเป็นรูปรลวดลายอะไรนะรแต่วันนี้เนี่ยลายที่ผิดก็คงหนีไม่พ้นนะฮะทุกอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ของแมนยูนะฮะวันนี้เด็กผีก็แบบเรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับเอา,อางี้ตรงนี้เนี่ยเป็นบูทสุดท้ายท้าย <c oughs> สุดแล้วเดี๋ยวลองดูนะว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะคนอย่างเยอะแล้วก็ที่คนทำเนี่ยโปรมากๆนะครับแต่ตอนนี้เริ่มว่า เราไปในงานดีกว่าไปดูว่าพิตตี้ที่จะเข้าประกวดเนี่ยเห็นุ่าบอกเป็นรุ่นที่2แล้วนะของบัตรแมนเชสเตอร์ในเต็ดการ์ฟเนี่ยจะสวยเซ็กซี่แค่ไหน ตามมาเอาละฮะแล้ววันนี้ที่พิเศษไปกว่านั้นอย่างที่บอกนะครับก็คือเราจะมาคัดเลือกกันนะครับกับสาวๆสวยๆนะฮะที่เป็นแบรนด์บัสเตอร์นะครับประจำตบัตแมนเชสเตอร์ในเต้นนะครับที่รู้จักกันในนาของเร d เกิลนั่นเองนะครับและที่พิเศษไปกว่านั้นนะฮะสาวๆทั้งหลายเหล่านี้นะฮะเราจะคัดเลือกเพื่อทําหน้าที่นะครับเหมือนเป็นกัปตันทีมนะครับ นี่เป็นกัปตันทีมของเหล่าเรดเกิร์ดนะครับที่จะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับรวมถึงโปรโมทด้วยนะครับกับบัตรแมนเชสเตอร์เรเต็ดนะครับตลอดระยะเวลา1ปีเต็มนะครับจะไปเจอกับสาวๆสวยๆนะครับผมบอกเลยนะว่าตอนนี้เรามี1กลุ่มศิลปินรออยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะผมขอเปิดตัวพวกเขาเลยดีกว่านะครับกลุ่มศิลปินดูโอ้ฟ้าแบดดุมหลอจากไทยมิวสิกเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยกับนิกเน่ ချစ်မိမှန်းပြောကြည့်လိုက်ရင်ဘယ်လိုလုပ်နေတော့မလဲအေးဒီ ผมว่าผู้ชายดูผู้หญิงอ่ะร้อยขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้มาประกวดของเรานะครับเร็วเลยค่ำคืนนี้นะครับทั้ง11ท่านด้วยกันนะครับ ขอเรเียนเ,เาา Jamie, ชิญเลยกับคุณานาวศรีนครับมิสซีนไทยแลนด์ปี2008นะครับนะฮะสวัสดีค่ะสสวัดีค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผมน้องทิมลิงค่ะมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นเลยนิทรรศนะครับ้องซีนครับระดับมือกันะครับมิสโอลิก้าครับสวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะค่ะเออมันต้องแบบนี้สิ ผู้หญิงสมัยนี้สุขจังเลยนะฮะนี่มิชลิกาค <พา S 1> ่ะนะฮะเออเตรียมตัวยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยสิครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันมีความอยากถ้าเกิดว่าอยากที่จะเข้าปมาบทอยากที่จะเป็นมิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนก็เป็นการพร้อมไปก่อนมันจะมีวบทอ๋อเราก็จะอยากแสดงออกอยากอะไรแบบนี้นี่คือมิสทีนไทยแลนด์เลยนะอยากอยากิทีนไทยแลนด์เนี่ยถ้าใครสมควรเนาะยเขาต้องเสิร์ชหาข้อมูลแล้วก็หาดูว่าเอ๊ะมิสย์เทนแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง And you know the kiss the kiss <laughs> 기타 kiss 기타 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 Another another 기타 another kids another 기타 Kiss, 기타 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 that Kiss, another kids another kids another 기타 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 ว่าใครจะได้เป็นแบรนด์บัสเตอร์ของบัตแมนเชสเตอร์อยู่ในเต็ดแชมเปี้ยนเนี่ยจากธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับทันที่ได้รับราวรงวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองด้านการบัิบหาเนียมประดิษฐ์ครับยินดีด้วยนะฮะ ที่หนึ่งในค่ำคืนนี้นะครับได้แก่หมายเลข1ครับผมคุณชุติการสิริระยะจายเดชครับผู<า>้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้ที่ได้เป็นหนุ<า>่มแรกในเน็ตเกิลท2013นะครับได้แก่หมายเลข A3 ครับคุณกัญญรัตน์จิรุไรครับผมขอเสียงประมือดังๆให้เธอได้นะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะเก็บภาพดูเรื่องนะครับเีื่นะครับสีดีครับหนึ่งสอง S 1> <S 1> นี้นะฮะเป็นของผู้โชคดีสองสามนะครับผู้สนับสนุนนะครับรางวัลที่เรียกว่าพิเศษมากๆนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับจับรางวัลเด็ดๆเลยทีเดียวนะฮะรางวัลแรกกิฟต์โชว์ร้านอาหารเสวยบุละครับตัวเครื่องบินไปกับกรุงเทพสมุยหนึ่งรางวัลน,นะฮะนี่เราไม่ได้ให้บินแบบเอ,อ่อโลคอลส์นะครับเราให้บินกับบางขอบแอร์เวย์นะครับเป็นแบบบูติคแอร์เ,อเวย์เลยทีเดียวนะครับและรางวัลน,นี้สนับสนุนของรางวัลโดยไอบิวซิกครับผมนี่ความเลยะบินกับบางขอบแอร์เวย์ด้วยนลฮะเป็น แล้ววันนี้นะฮะก็เรียกว่าโ,โหมันกันไปนะตลอด90นาทีเต็มๆเลยทีเดียวนะครับผลก็มาแล้วนะฮะว่าแมนยูเนี่ยเสมอกับอาร์เซนอลนะฮะหประตูต่อ1ด้วยกันนะครับก็ อาเ่ะเดี๋ยวนัดหน้าถ้าเจอกันอีกค่อยมาล้างตาละกันนะครับส่วนวันนี้นะฮะน่าจะสนุกสนานกันเต็มที่นะฮะกับงานดีๆที่มีชื่อว่า Red Day a n no n r e d g i r l Contest นะครับได้สาวสวยไปแล้วด้วยนะฮะแล้วยังไงวันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าสนุกสนานกันมาเต็มที่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลลานะครับขอบคุณกันด้วยดีกว่ากับผู้สนับสนุนของเราไม่ว่าจะเป็นบัตร Manchester United โดยนธานาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดนะครับรวมไปถึงเว็บไซต์สิงค์สแควร์คอมโดยสิงค์คอร์ปอเรชันและบริษัทโกมมเดียเพลย์นะครับและยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะขอบคุณด้วยกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้า อลบีพลวัฒนะครับแล้วก็ถันที่ดีแบบนี้กับแอบินบาร์นะครับแล้วก็ขาดไม่ได้กับผู้จัดงานดีๆนะฮะอย่าง iMusic Entertainment นะครับครั้งต่อไปนะเรามีนัดกันที่นี่นะครับแอบอินบาร์นะครับกับ Red Bull Big Matt h p a r ต y นะครับแมต์นี้แมนยูเจอกับเชลซีนะฮะจะเป็นยังไงต้องติดตาม5พฤษภาคมนี้วันนี้เลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ